ได้มาแล้วค่ะทุกคน เครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่ล่าสุดของ Deerma ค่ะ รุ่นนี้เป็นของแท้ที่ร้านเขาประกัน หนึ่ง ปี เป็นรุ่นแบบ three in one เพราะเขามีหัวมาให้ถึง สาม แบบ เขามีหัวดูดพื้น หัวดูดแปรงแล้วก็หัวดูดปากแบน ตัวมอเตอร์จะอยู่ข้างท่อดูดฝุ่น ซึ่งจะช่วยลดการใช้แรงขณะดูดในที่สูง ตัวถังจะมีความจุ ศูนย์จุดแปด ลิตร และเครื่องเขาก็มีระบบป้องกันการไหลย้อนกลับของฝุ่นละอองออกมาด้านนอกด้วย ประกอบก็ง่ายมาก เขามี remark จุดสีเทามาให้ด้วย เริ่มจากประกอบท่อ แล้วตามด้วยหัวดูดที่เราต้องการใช้งาน ตัวแปรงดูดพื้นสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วที่ด้านใต้ก็มีตัวล้อมาให้ทำให้ใช้งานสะดวกขึ้น ส่วนสายที่ให้มาก็มีความยาวมาก สาม เมตรเห็นจะได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาลองดูดกัน ที่รู้สึกได้เลยคือเครื่องเขาดูดแรงมาก ดูได้จากท่อที่ด้านบน ส่วนเรื่องความดังของเครื่องก็เหมือนเครื่องดูดฝุ่นทั่วไป เขาไม่ได้เสียงเบาแต่ก็ไม่ได้เสียงดังมาก เวลาเปลี่ยนหัวก็ดึงออกมาได้เลย แต่ต้องใช้แรงนิดนึง มาลองใช้แบบหัวแปรงกันบ้าง วิวว่าอันนี้เอามาใช้ในรถหรือบนโซฟาก็คือเหมาะมาก สังเกตได้จากในคลิปคือน้องดูดดีดูดแรงมากทุกคน แบบสุดท้ายมาลองดูดแบบหัวแบนกันบ้าง วิวว่าหัวอันนี้มันคือเลิศนะ แบบเอาไว้ดูดตามซอกมุมต่างๆได้ดีเลย ใช้เสร็จจะถอดไปทิ้งก็กดที่ปุ่มนี้ ใครจะตามวิวแปะพิกัดไว้ให้ในหมวดของใช้ในบ้านนะ